ทุกท่านที่กำลัง เดินหา นะครับ จุดที่จะต้องนั่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับลำดับแรกท่านไปดูรายชื่อว่าท่านอยู่ชุดที่เท่าไหร่ หลังจากนั้นท่านเดินไปที่เก้าอี้สุดท้าย จะมีหมายเลข ที่นั่งของท่านว่าชุดที่1 2 3 ตามลำดับ และท่านก็เดินด้านมาด้านหน้า แล้วก็จะมีรายชื่อติดเอาไว้นะครับ นี่คือลำดับขั้นตอนของการนั่งประจำที่ ส่วนผู้ที่เข้าร่วมก็สามารถนั่งฝั่งที่เก้าอี้ที่ไม่มีรายชื่อได้ติดไว้นะครับ
ถ้าหันหน้าเข้าสู่เวทีจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ
ขอบคุณครับ
ส่วนฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็นที่นั่งของผู้ที่มาเผยแพร่ผลงานนะคะ จะมีชื่อของท่านติดอยู่นะคะ ท่านสามารถดูได้เลยนะคะ ตามลำดับนะคะค่ะ และในวันนี้นะคะเมื่อท่านมาถึงแล้ว ท่านใดที่ได้รับ เผยแพร่นะคะ จัดบูธแล้วจะต้องได้รับรางวัลบนเวทีนะคะ ท่านสามารถลงทะเบียน แต่ถ้าท่านลงแล้วก็เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แต่ถ้าท่านใดตกหล่นนะคะ สามารถลงทะเบียนได้อีกครั้งหนึ่งณหน้าห้องที่ท่านจัดบูธนะคะ แล้วก็เวลาขึ้นบนเวทีจะมีเกียรติบัตรของเราตั้งไว้ด้านข้าง นะคะ ก่อนขึ้นเวทีท่านจะต้องไปรับและบอกชื่อของท่านนะคะว่าเป็นชื่อของท่านตรงไหมนะคะ แล้วท่านก็จะหยิบเกียรติบัตรของท่านนะคะ ขึ้นไปบนเวทีชุดละ10นะคะ ชุดละ10ท่านนะคะ เราจะจัดเป็นแถวให้ท่านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ เตรียมความพร้อมแล้วเชิญท่านขึ้นเป็นทีละชุดนะคะ จากนั้นแล้วนะคะ ให้ท่านสังเกตดูชื่อหากชื่อไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ท่านสามารถรับไปก่อนได้แล้วค่อยลงมาเปลี่ยนด้านล่างได้นะคะ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการ เรียนเชิญทุกท่านได้เข้าสู่ ห้องประชุมบอลลูนแห่งนี้นะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ ช่วงของพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในเวลา 09.00 นาทีนะครับ
ค่ะในช่วงนี้นะคะทุกท่านมาถึงแล้วสามารถที่จะบันทึกภาพความประทับใจณที่ด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ
ทุกท่านนะครับ ที่ได้ เป็นเกียรติมาร่วมนะครับร่วมก็สามารถที่จะ จับจองเก้าอี้ที่ไม่มีรายชื่อนะครับ ก่อนที่จะมีพิธีเปิดนะครับกับผมอยากให้ทุกท่านได้ มีความพร้อมในเรื่อง ของการนั่งประจำที่นะครับ แล้วก็เรื่องของ การ อำนวยความสะดวกนะครับแด่ท่านประธานที่จะมาเปิดอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับ
ค่ะกำหนดการในวันนี้วันที่ 17 กันยายน 2566 นะคะ ในเวลา 9 นาฬิกาถึงในเวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 8 นาฬิกา 45 นาทีเราจะมีการลงทะเบียนผู้นำเสนอผลงานและผู้ร่วมงาน ผู้ร่วมงานก็สามารถลงทะเบียนเพื่อได้รับเกียรติบัตรได้นะคะค่ะในเวลา 8 นาฬิกา 45 นาทีจนถึงเวลา 9 นาฬิกานะคะท่านดร.เกศทิพย์สุภวานิชนะคะรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านก็จะได้เดินทางถึงห้องประชุมแกรนด์บอลรูมนะคะโรงแรมเทพนครนะคะค่ะในเวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 9 นาฬิกา 10 นาทีเราจะได้ชม VTR แนะนำจังหวัดบุรีรัมย์และนำเสนองานวิชาการการพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
9:10 นาทีนะครับถึงเวลา 9:15 นาทีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวต้อนรับประธานและผู้ร่วมงานนะครับ 9:15 นาทีถึงเวลา 9:20 นาที ตัวแทนนักเรียนกล่าวต้อนรับ 4 ภาษาซึ่งเป็นนักเรียนตัวแทนของโรงเรียนนะครับ5 ภาษาขอไปก็5 ภาษาซึ่งเป็นวัฒนธรรมด้านภาษาของจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ค่ะ ค่ะจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะไม่ได้พูดแต่ภาษาเขมรนะคะหลายคนอาจจะมองว่าอ้าวคุณอยู่บุรีรัมย์คุณต้องพูดภาษาเขมรอย่างเดียวไม่ใช่นะคะภาษาของบุรีรัมย์มีอย่างน้อย5 ภาษานะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้และนำเสนอไปพร้อมๆกันนะคะด้วยนักเรียนนะคะจากโรงเรียนต่างๆนะคะค่ะจากนั้นนะคะเวลา
5 ภาษานะครับ
9:20 นาทีจนถึงเวลา 9:35 นาทีก็จะได้ชมการแสดงพิธีเปิดโดยนักเรียนโรงเรียนเสนสิริอนุสรณ์ค่ะจากนั้นแล้วนะคะเวลา 9:35 นาทีจนถึงเวลา 9:40 นาทีนายทวีธนอกผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1ก็จะกล่าวรายงานค่ะ
เวลา 9:40 นาทีถึงเวลา 9:50 นาทีนะครับ ท่านดร.เกศทิพย์นะครับสุภาวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวเปิดงานนะครับเวลา 9:50 นาทีถึงเวลา 10:30 นาทีท่านดร.เกศทิพย์สุภาวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้บันทึกภาพร่วมกับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกผลงานดีเด่นจำนวน189 ท่านซึ่งแบ่งออกเป็นทั้งหมด 15 ชุดนะครับ
5 ชุดนะคะซึ่งชุดที่1นะคะก็จะเป็นผลงานผู้บริหารดีเด่นด้าน coding จำนวน 10 ท่านนะคะชุดที่2ผลงานศึกษานิเทศด้าน coding จำนวน 10 ท่านนะคะชุดที่3ผลงานครูดีเด่นด้าน
ชุดที่3นะครับจะเป็นผลงานดีเด่นครูดีเด่นด้าน Unplug Coding ระดับประถมศึกษานะครับจำนวน 10 คนนะครับ ชุดที่ 4 ผลงานครูดีเด่นด้าน Unplug Coding ระดับมัธยมศึกษาจำนวน 10 คนนะครับ ชุดที่ 5 ผลงานครูดีเด่นด้าน Plug Coding ระดับประถมศึกษาจำนวน 10 คน ชุดที่ 6 ผลงานครูดีเด่นด้าน Plug Coding ระดับมัธยมศึกษาจำนวน 10 คนครับ
จากนั้นแล้วชุดที่ 7 นะคะถึง 12 ก็จะเป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะคะ Active Learning จำนวนนะคะ 14 ท่านต่อชุดนะคะ จากนั้นแล้วชุดที่ 13 ถึงชุดที่ 15 นะคะ โรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จำนวน 15 ท่านนะคะ ต่อชุด เราก็จะบันทึกภาพร่วมกันค่ะ
ขอแจ้งคุณครูทุกท่าน โรงเรียนทุกท่าน ศึกษานิเทศทุกท่าน นักเรียนทุกคนเนาะช่วงของการรับเกียรติบัตรนะครับ หลังจากที่ท่านได้ รับมอบแล้วนะครับ ช่วยเช็คดูว่าถูกต้องไหมครับ ว่าเป็นโรงเรียนของท่าน และก็ชื่อของท่านหรือเปล่า ถ้ามีการ ผิดพลาดประการใดให้ท่านรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ ช่วงของการที่ ลงเรื่องลงจากด้านหน้าเวทีที่จะไปรับเกียรติบัตรนะครับฝากทุกท่านนะครับ ช่วยเช็คความถูกต้องของชื่อของท่าน ชื่อโรงเรียนนะครับสำนักงานเขตนะครับ ถ้ามีผิดพลาดประการใดให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ ซึ่งดูแลเรื่องของเกียรติบัตรของท่านนะครับ ก็แจ้งเพิ่มเติมดังนี้นะครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีจนถึงเวลา 12 นาฬิกานะคะท่านดร.เกศทิพย์สุภวานิชนะคะรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเยี่ยมชมนิทรรศการผลงานดีเด่นด้าน coding นะคะและโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะคะและนำเสนอผลงานดีเด่นทั้ง 5 ห้องค่ะ จากนั้นแล้วท่านก็จะเดินทางกลับค่ะครูแว่นคะ เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีจนถึงเวลา 16 นาฬิกานะคะกิจกรรมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และการนำเสนอผลงานโรงเรียนต้นแบบด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะคะและผลงานดีเด่นด้าน coding ครั้งที่2เนี่ยการนำเสนอผลงานดีเด่นด้าน coding ประเภทผู้บริหารศึกษานิเทศครูระดับประถมศึกษาจำนวน
32 คนนะครับ
32 ท่านนะคะณที่ห้องประชุมประโคนชัยนะคะออกเสียงชัดคำว่าประนะคะ
เป็นภาษาท้องถิ่นของบุรีรัมย์อีกภาษาหนึ่งนะครับ
ค่ะ ประโคนชัยส่วนใหญ่แล้วจะเป็น
พูดภาษาเขมรนะครับ
ครูแว่นทักทายเป็นภาษาเขมรให้ฟังหน่อย็ค่ะ
ครูแว่นก พูดภาษาเขมรนะครับ
จุงกะใช่ไหมคะ